สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาย่างเลาะสวนค่ะพี่น้อง ย่างเลาะสวนตามเคยค่ะ ภาพเก่าๆมุมเดิมๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ผักชีลาวอีกแล้ว ผักชีลาวอีกแล้ว พี่บ้ามากิน <laughs> คนมากินผักชีลาวก็สิมีแต่ผักชีลาวค่ะ เบิ่งหน้าบุ๋มจะเอาหยดน้ำน้อยๆนี่ให้เบิ่ง ฝนตกรินปล่อยๆค่ะ งามบ่ ผักชีลาวบุ๋มงามบ่ค่ะพี่น้อง ปลูกห่างๆงามๆ สามต้นนี่ได้กำหนึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ สามต้นได้กำหนึ่งพอดี บ่มีเวลากินเลยช่วงนี้บัดนี้ จักสิกินกับอิหยัง มีแต่ไปกับไปค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเมื่อยหลายก็นอน นอนว่าแม่นอั่นตายแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่น้อบ้านเฮาน้อ บ้านทางใดโดนน้ำท่วมแหน่น้อพี่น้อง น้ำท่วมหลายจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ มันเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อค่ะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็วๆเด้อค่ะเด้อ พี่น้องคะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นอิหยังต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นโรคระบาด ไหนจะโรคระบาด ไหนจะน้ำท่วมพี่น้องคะ โอ้ นายนายนาย เห็นใจทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาย่างไปเบิ่งพู้นข้างบ้าน ที่บุ๋มถางหญ้าออกหมดพี่น้อง เฮ็ดเบิดมื้อเอาโลด ไคอยู่มีลูกซอยค่ะ มีลูกซอยหอบซอยยก ซอยหอบซอยยกให้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบ้านพู้น ทางติดกำแพงทางพู้นละ พู้นน่ะ ข้างบ้านทางพู้น มื้อนี้อากาศก็มืดครึ้มค่ะ อากาศดี ยามมื้อเช้าอยู่ที่ 8 องศาค่ะ ตอนนี้ 8 องศาเนาะ เบิ่งแหน่ ลูกๆก็บ่อยู่บ้านก็เงียบเงียบค่ะ ปู่กับย่ามารับเอาไปอยู่นำ สบายหู สบายปากแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งบุ๋มจะพาย่างไปทางพู้น เว้าแล้วก็สิย่างไปก่อน ปล่อยเป็ดออกคอก ปล่อยเป็ดออกคอกออกมาหากินหญ้ากินยุง เบิ่งบรรยากาศ อู้ เบิ่งหมากหม่อนแหน่ หมากหม่อนบุ๋มก็เก็บกินทุกมื้อทุกมื้อ มื้อละหอบค่ะพี่น้อง ต้นนี้นะหวานหวานเด้ แต่ว่าบุ๋มสิบ่ค่อยกินหน่วยดำปานใด ถ้าดำหลายมันก็สิเป็นบ่ค่อยหวาน มันต้องดำๆแดงๆ หวานอมเปรี้ยวนี่บุ๋มมักค่ะ รสชาติหมากหม่อน หม่อนดำออสเตรเลีย ปีนี้หน่วยใหญ่ค่ะ ปีกายนั่นมันกิ่งมันน้อยๆหนึ่งเนาะ มันหน่วยน้อยๆแต่ก็หวานอยู่ ปีนี้หน่วยใหญ่อยู่ ใหญ่ขึ้นแหน่ กะว่าหวังว่าปีหน้าสิหน่วยใหญ่ พู้นค่ะ ข้างบ้านทางพู้นเห็นบ่ บุ๋มเคลียร์ออก เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง เคลียร์ออกต้นบักนาวบุ๋มก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะ บักนาวไทยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เห็นอิฐบล็อกนี่บ่ ตอนบุ๋มมาอยู่ใหม่ๆ นี่ บุ๋มเอาอิฐบล็อกมาวางเองเลยนี่ค่ะพี่น้อง ขุดขุดขุดดินจักหน่อยแล้วก็เอาอิฐบล็อกมาวางเอง เฮ็ดเป็นเรียงรายไปทางพุ้น เบิ่งทางนี้มันก็ได้ถอนหญ้าออก อันนี้ก็สิต้นลีลาวดีค่ะ ลีลาวดีสีส้ม หน้าหนาวเขาก็สิสลัดใบค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็สิแตกใบออกมาใหม่นี่ ปีนี้สิให้ดอกบ่บุ นี่ เห็นบ่ ถางออกหมดเลยพี่น้อง บ่ถางออกบ่ได้ค่ะ มันรกคัก มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะ มันมองมามันก็อันนี้เป็นรก เป็นที่หลบซ่อนของหนู ที่หลบซ่อนของแมงมุมแมงหยังน่ะ แมงมุมก็หลายเด้ค่ะพี่น้อง แมงมุม แมงมุม จักมันตอดมันหยัง เฮาก็บ่รู้เนาะ นี่แหละพวกหนูมันจั่งมาซ่อนบ่ได้ค่ะ ซ่อนโตบ่ได้ เห็นบ่นี่ต้นบักนาวบุ๋ม ต้นบักนาวนี่ หนูสิเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาอยู่ นี่เห็นบ่ ต้นบักนาวกำลังงาม บ่เกิดมาก็ซ่าง ว่าแต่ต้นเขาเขียวงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหม ต้นก็เขียวงามอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ แต่ก่อนนี่เนาะ ปีกายนี่ ปีกายนี่เขาสิมักมีหนอนชอนใบเด้อค่ะ หนอนชอนใบเต็มเลย ออกยอดออกหยังมา มันก็จะเด็ดออก เด็ดออกก็มาใหม่ เด็ดออกก็มี ปีนี้บ่มีเลย ผมตัดแต่งกิ่งออกแล้วก็มันมาใหม่ มันเตรียมสิมาแล้วบัดนี้กิ่งหนึ่งแล้วผมก็เด็ดออกไปเลยค่ะ หนอนชอนใบเนี่ย ถ้าเราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ อีกอย่างสวนเราเป็นสวนอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีอันพวกยาฆ่าแมลงมีหยังมันก็สิบ่มาดอก พวกหนอนชอนใบนี่ ทางที่ดีรักษาเบื้องต้นหรือว่าสูตรป้องกันของเราก็คือตัดออกไปค่ะ ตัดออกไป ฉีดน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชู แล้วก็พวกผงซักฟอก ผงซักฟอกหรือว่าเป็นสบู่อะค่ะ มันๆ ฉีดเนาะ เขาบ่มีผลดอกค่ะ บ่มีหน่วย บ่มีหยังให้กิน ฉีดใบแค่กำจัดบ่ให้มันมาอยู่ต้นอยู่หยัง ให้มันเป็นโรคเป็นหยังซื่อๆ นี่ มันก็ตัดออก เด็ดออกไปเผาไฟค่ะพี่น้อง เวลามันเกิดมาจั่งซี้ มันสิบ่ได้ลามไปต้นอื่นพร้อม ต้นมันสมบูรณ์อยู่ค่ะ ต้นสมบูรณ์ดี เขียวงามอยู่ นี่เริ่มสิใหญ่ขึ้นแหน่แล้วจักหน่อยเนาะ สังเกตเบิ่งนะ ถ้าเทียบกับอันก่อนๆ นี่ ต้นงาม ให้มันเป็นร่มเป็นเงาไปโลดบักนาว บักนาวมันบ่มีหนามเนาะพี่น้อง บ่มีหนามอีหลีเด้บักนาวต้นนี่ มันเป็นกิ่ง กิ่งตอนใดบุเนาะ กิ่งตอน กิ่งทาบ บักนาวไทยค่ะพี่น้อง ยามใดได้สิเกิดหมากให้กินบัดนี้ 3-4 ปีคืนหลังนั่น เกิดดอกเต็มต้นอยู่ โลนออกมาเบิดก็บ่เกิดหน่วย นี่ล่ะ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ บ่เป็นหมากก็ขอให้มันเป็นร่มเป็นเงาไป ตามมุมบ้านไปเนาะ นี่ล่ะ เวียกบุ๋ม เดี๋ยวบุ๋มสิพาย่างไปเบิ่งทางพู้นอีกบัดนี้ โอ้ เผลอบ่ได้เลย พี่น้องเห็นบ่ มัวถ่ายแต่คลิปหลาย บ่ได้นั่งเฝ้า แปนเลยผักอันนี้บุ๋มอ่ะ พี่น้องเบิ่ง นี่ ผักสลัดบุ๋ม หนึ่ง สอง สาม สี่ต้น ห้าต้น พอดีงวกมาทัน หันมาทัน ตายซื่อๆ บัดนี้สิได้กินบ่บัดนี้ ผักสลัดเหลืองออสเตรเลียนี่ <laughs> แปลงปลูกยามใดก็มีแต่เป็ดแต่ไก่จิกกิน ก็เลยสิบ่ได้กินนำเพิ่น เลยสิบ่ได้ลิ้มลองรสชาติ โอ้ คลิปนี้ว่าสิย่างเลาะสวนต่อ คือสิบ่ได้ดอก นั่งเฝ้าเป็ดก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมพากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ